สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ ที่ติดตามสมพงษ์.com นะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปแอวบนดอยนะครับ ซึ่งวันนี้มีประเพณีกินข้าวใหม่ของคนลาหูนะครับ ของคนบนดอย วันนี้ผมได้แต่งตัว ที่เตรียมพร้อมที่จะไปแอวบนดอยแล้วครับ อันนั้นเป็นมอเตอร์ไซค์ คู่ใจผมนะครับ ที่จะพาผม ไปดูวิถีชีวิตไปดู ประเพณีการกินข้าวใหม่ของคนดอยนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปกันเลย ครับพร้อมแล้วครับ ไป โอเค นะครับ อันนี้บรรยากาศนะครับ ผมก็ติดกล้องแล้วนะครับติดกล้องหน้ารถแล้วไปเรื่อยๆนะ นี่ บรรยากาศรอบๆนะครับเดี๋ยวเราจะ ขึ้นบนดอยสูงครับ อันนี้เป็น ครับอันนี้เป็นปากทางที่จะขึ้นไปดอยจะนะนะครับ
เพื่อนร่วมทาง
เพื่อนร่วมทางนะครับเดี๋ยวจะไปด้วยกันนะฮะ ไป
ลงหน่อยอ่ะลงยูทูบหน่อยกัน
นะฮะมาชมบรรยากาศก่อนถึงหมู่บ้านนะครับ ตอนนี้มาอยู่ บนดอยแล้วนะครับ จากจุด ตั้งลุ่มถึงตรงบนนี้ ประมาณ 1,000 เมตรนะครับ ระดับน้ำทะเล 1,000 เมตร อันนี้ผู้ร่วมทางนะครับ วันนี้มีการซ่อมถนน ก็จะได้เห็นบรรยากาศ หมู่บ้านอยู่ ใกล้แล้วครับ เดี๋ยวเราเข้าไปเลยครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปพอประเพณีเปิ้นว่าจะเป็นยังไงนะฮะ ไป เรามาถึงในหมู่บ้านแล้วนะครับ บรรยากาศมีรถเต็มเลยนะครับจอดเต็มเลย นะฮะ นะครับเดี๋ยวนี้เราอยู่บนบ้านของผู้นำนะครับ บรรยากาศ งานประเพณีเปิ้นก็ เหมือนสลากบ้านเฮานะครับ เปิ้นก็จะมีผู้เฒ่าผู้แก่แล้วก็มีแขกนะครับมาเยี่ยม ก็จะมีน้ำส้มน้ำหวาน ประมาณนี้นะครับ นี่ห่อหมกนะครับห่อหมกป่า เม็ดทานตะวัน อันนี้แกงหน่อส้มนะครับใส่จิ้นหมู อันนี้เป็นห่อหมกนะครับ น่าจะเป็นห่อหมกหมู อันนี้เป็นน้ำปานะ ประมาณนี้นะครับอาหารของเปิ้น นะฮะมาบ้านหลังที่สองแล้วนะครับ ดูอาหารการกินของเปิ้น ที่เปิ้นเอามาเลี้ยงเฮานะครับ ก็จะมีแกงนอส้มนะครับ เหมือนบ้านหลังเมื่อกี้เลยนะครับ ห่อหมก ทุกบ้านจะมีห่อหมกนะครับ เป็นห่อหมก เนื้อนะครับ อันนี้มีจิ้นย่างจิ้นทอดนะครับ ลาบคั่ว ผัดกะหล่ำ
ปรี
บ้านหลังที่สองประมาณนี้นะครับ ก็จะมีน้ำปานะ ตามสเต็ปนะครับ เดี๋ยวมาอยู่บ้านที่สี่นะครับ เดี๋ยวมาดู
ตำนอกอะ
ของกินมาก่อนนะครับ มีแตงกวา ไม่ได้ทานตะวัน อันนี้แกงหน่อนะครับ
ที่นี่ไม่เนี่ย
อันนี้ห่อหมกนะครับ
เอาแกเอาลูกคนมาแก
อันนี้จิ้นนึ่งนะ
อันนี้จิ้นไก่นะครับอันนี้เป็นฮอมกครับฮอมกครับ
จิ้นนึ่ง จิ้นไก่นึ่งนะครับ
ฮอมกบนดอยครับ อันนี้ตะเกียบนะครับตะเกียบไม้ไผ่ธรรมชาตินะครับ
เป็นยังเป็นยัง ประมาณนี้นะครับ หลังที่สี่
อันนี้
คำศัพท์ท้ายคลิป แอ่วม่วน หมายถึง เที่ยวสนุก เที่ยวมีความสุข ประโยค ประเพณีกินข้าวใหม่ มาแอ่วม่วนขนาด หมายถึง งานประเพณีกินข้าวใหม่ มาเที่ยวแล้วสนุกมาก ๆ